ก่อนที่จะเดินทางออกไปนั้นอาตมาก็เข้าไปกราบสักการะศพของหลวงตาสมหวังติยธรรมโม ผู้เป็น สร้างสถานที่พรหมยานธรรมรามมาพร้อมกันกับอาตมาตั้งแต่ต้น อาตมาก็ถึงกับสึกสะอื้นร้องไห้ ต่อศพของหลวงพ่อสมหวังปิยธรรมโม หลวงพ่อสมหวังครับ หลวงพ่อหลวงตาระลึกได้ใช่ไหม ว่าหลวงตาเคยพูดกับผมว่า อาจารย์เป็นราชทายาท ที่จะสืบต่อพรหมยานนี้ต่อไป แต่ผมก็ให้การปฏิเสธมาโดยตลอด ไม่ได้ทำตามความประสงค์ของหลวงตา แต่วันนี้ผมไม่มีที่พึ่งแล้ว ผมขอพึ่งใบบุญของหลวงตา หลวงตาช่วยผมด้วย ให้ได้อยู่ให้ได้อาศัยอยู่ในพรหมยานธรรมารามนี้ ผมยินดีที่จะเป็นราชทายาท เป็นเจ้าสำนักสืบต่อพรหมยานธรรมารามของหลวงตาต่อไป อาตมาก็พูดไปพร้อมกับสะอื้นร้องไห้ เสร็จแล้วก็ไม่เป็นผล เพราะว่าต้องถูกขับให้ออกจากพรหมยานธรรมารามนั้นภายใน6 ชั่วโมง แล้วก็ไปในตอนเย็น มืดค่ำก็ไม่รู้จะไปพักอยู่ที่ไหนได้ ก็พอดีว่า รู้สึกติดต่อที่วัดทำนก ที่จะให้ไปพักสักคืนสองคืนได้ ในระหว่างทางนั้น อาตมาก็พูดกับแม่ชีการ ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ เป็นชื่อของแม่ชีการที่พรหมยานธรรมารามนั้น ก็ถึงกับสึกเรื่องร้องไห้กับแม่ชีการ เพราะว่าแม่ชีการก็ขอร้อง ท่านเจ้าวาดวัดเขาคีรีวงศ์ ว่าขอเถอะขอเถอะพระรูปเนี้ยท่านร่วมสร้างมาตั้งแต่ต้น ให้ท่านอยู่สักครั้งคืนอีกสักคืนหนึ่งก่อนเถอะพรุ่งนี้เช้าก็ให้ท่านไป ท่านเจ้าคุณนั้นก็ไม่ยอมโดยถ่ายเดียว ผลักให้อาตมาไปโดยถ่ายเดียว แล้วก็นั่งรออาตมาออกไปจนกระทั่ง ออกไปจากพรหมยานแล้วนั่นเลย ดูว่า ไปจริงๆหรือไม่ อาตมาก็ระหกระเหินไป ได้รับวิบากกรรมอย่างทุกข์ระทมใจอย่างยากลำบาก พร้อมกับการเดินทางที่ต้องเสียค่าทรัพย์ค่าเดินทางไปจำนวนมาก